สวัสดีค่ะ อยู่กับเราช่องพังลำพูนฟ้าใส Channel นะคะ ก็มาพบกันช่วงเช้านะคะ วันนี้ก็พามาเปลี่ยนบรรยากาศนะคะ พอดีเมื่อวานหญ้าของเราก็ได้หมดนะคะ เช้านี้ก็ต้องมาตัดหญ้าหาอาหารให้น้องช้างของเราทั้งสามเชือกนะคะ นี่ค่ะวันนี้ โอ้ มาเจอหญ้าสวยมากๆเลยนะคะ หญ้าขึ้นเต็มเลยค่ะ หญ้าเขียวสวยมากเลยนะคะ รอบๆเราก็ต้นหญ้าขึ้นนี่ค่ะ เหมือนปลูกไว้เลยค่ะ ช่วงนี้ที่พัทยาก็เริ่มจะหาหญ้าหาอาหารง่ายนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ฝนตกทุกวันเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะพาเดินไปดูข้างในนะคะ นี่ค่ะ อู้ หญ้าขึ้นสวยมากๆเลยนะคะ แม่ๆจ๋า นี่ เหมือนว่ามาเจอขุมทรัพย์เลยนะคะ เพราะว่าเราก็เป็นคนเลี้ยงช้างหาอาหารให้ช้างเนาะ ก็พอมาเจออย่างนี้ดีใจมากๆเลยนะคะ นี่ค่ะ หญ้าขึ้นเต็มเลยค่ะ เหมือนหญ้าเราปลูกไว้นะคะ ก็น่าจะได้อีกหลายคันรถนะคะ นี่ ก็มาตัดตอนนี้ ก็มาถึงได้สักพักแล้วนะคะ นี่ โอ้ เราก็เริ่มตัดได้กันบ้างแล้วนี่ สวยมากๆเลยค่ะ หาอาหารหาหญ้าให้น้องช้างนะคะ แล้วก็ไม่ไกลเท่าไหร่นะคะ ก็น่าจะได้ไปกลับประมาณ 30 โลน่าจะได้นะคะ 30 กิโลก็ถือว่าไม่ไกลนะคะ ไปกลับ 30 กิโล นี่ค่ะ วันนี้เหมือนมาเจอขุมทรัพย์เลยนะคะ มาเจอหญ้าสวยมากๆเลยค่ะ นี่รอบๆนะคะ ก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ นี่บรรยากาศช่วงเช้า วันนี้เราก็ได้หญ้าเต็มรถเร็วนะคะ วันนี้ เพราะว่าหญ้าสวยค่ะ เราก็มาเจอหญ้าเร็วด้วย แล้วก็สวยด้วยนะคะ เหมือนปลูกไว้นะคะ แล้วก็ใช้เวลาตัดไม่นานค่ะนี่ โอ้ย ก็จะขึ้นตามข้างๆคลองอย่างนี้นะคะ เพราะว่าพัทยาเขาก็จะเป็นสวนสับปะรด แล้วก็จะเป็นปลูกมันนะคะ มันสำปะหลัง ก็จะมีที่ว่างด้านๆข้างๆคลองนะคะ ที่หญ้าขึ้นเราก็หาตามริมคลองนะคะนี่ ขึ้นสวยมากๆ ไม่รู้ว่าเจ้าของจะหวงหรือเปล่าก็ยังไม่รู้เลยนะคะ ทำไมสวยผิดปกติมากค่ะ วันนี้ขึ้นเต็มเลยค่ะ ที่เหลือก็น่าจะได้อีกหลายรถ แล้วก็วันนี้ก็เป็นเหมือนโชคดีของเราด้วยนะคะ โชคดีด้วยวันนี้ไม่ได้แบกไกลนะคะ รถถอยเข้าถึงเลยค่ะ นี่ค่ะ รถของเราตอนนี้ได้หญ้าเกือบจะเต็มรถแล้วนะคะ นี่ มากันสามคนนะคะ วันนี้พ่อแม่ลูกของเราก็น้องช้างสามเชือก นี่ค่ะ ใกล้จะเต็มรถแล้ว นี่ค่ะที่เหลือก็น่าจะได้อีกหลายรถนะคะ เราก็จะ แบกขึ้นกันอย่างนี้เลยนะคะ วันนี้โชคดีหน่อยนะคะ ที่เราแบกไม่ไกลปกติเราจะ แบกกันไกลนะคะ เพราะว่ารถเข้าไม่ถึงวันนี้ก็โชคดีมากๆค่ะหญ้าก็สวยรถก็เข้าถึงแบกขึ้นรถ ตัดเสร็จเราก็แบกขึ้นรถได้สบายเลยค่ะ วันนี้งานเบาค่ะ1 คันรถนะคะ ก็ใช้เวลาไม่นานนะคะ3 คน นี่ค่ะใกล้แล้วใกล้จะเต็มคันรถแล้ว ก็พาแม่ๆ ทุกๆท่านนะคะ มาดูป่าหญ้ามาดูวิธีการหาอาหารให้น้องช้างของเรานะคะว่า เรา ทำกันแบบไหนยังไงนะคะ วันนี้ก็พาแม่ๆ ทุกๆท่านนะคะ มาเปลี่ยนบรรยากาศค่ะนี่ ก็หอบหญ้านะคะ แบกหญ้าก็เหลืออีกหลายนะคะนี่ อีกหลายหอบ ก็คิดว่าน่าจะเต็มรถพอดีนะคะ ที่เราตัดไว้นะคะ ตัดเยอะก็กลัวไปไม่หมดเดี๋ยวทิ้งไว้ก็ จะเหี่ยว ก็1 คันรถนี้นะคะ1 คันรถนี้ก็ประมาณ 3 ถึง 4 วันค่ะ ก็ช้าง3 เชือกก็ น่าจะกินได้อยู่ประมาณ 3 ถึง 4 วันนะคะ เฉพาะหญ้านะคะก็จะมีเป็นต้นสับปะรดด้วยค่ะนี่ คิดว่าเต็มรถไหมพี่ควาน ตัดอีกไหมคะ ตัดอีกไหมนี่ เต็มแล้วเนาะเต็มพอดีเลยเนาะนี่ เหลืออีกหลายหอบอยู่ ค่ะถอยมาไหมหรือว่าถอยไม่ได้เมื่อกี้เหมือนว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะคะ เมื่อกี้ <laughs> เหมือนจะว่าเหมือนจะ รถจะติดลม จะขึ้นไม่ได้นะคะ งานจะเข้าอีกแล้วเมื่อกี้
ถ้ารถไม่ติดมาไม่ได้นะครับ
<laughs> ก็โชคดีหน่อย ที่ยังเข็นกันไปเข็นกันมาได้ออกจากโคลนได้นะคะ เพราะว่าฝนตกทางเข้าก็ เหมือนรถเราเริ่มจะหนักแล้วทางเหมือนจะยุบนะคะ ก็ทำให้รถติดลมได้เมื่อกี้เข็นกันนะคะ เกือบแล้วเกือบงานเข้าแล้ว <laughs> ค่ะตอนนี้ก็เริ่มจะเต็มแล้วเราก็จะ กลับ นะคะ ก็จะเต็มแล้วนะคะ ค่ะตอนนี้เดี๋ยวเราก็จะออกจากสวนกันแล้วนะคะ ออกจากป่าหญ้าแล้วนะคะหญ้าสวยมากๆเลยค่ะแม่ๆจ๋านี่ สวยมากๆเลยอุ้ย หญ้าเยอะไม่มีแต่แรงจะตัดนะคะ นี่เพราะว่าเราใช้มือตัดนะคะจะไม่ใช่ ไม่มีเครื่องนะคะ เพราะว่าต้นใหญ่เราต้อง ใช้มือตัดนะคะ เป็นมีด ใบใหญ่ๆนะคะ ด้ามใหญ่ๆ เพราะว่าเครื่องตัดไม่ได้นะคะ นี่เหมือนปลูกไว้เลยค่ะ หญ้าสวยมากๆค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เช้านี้นะคะนี่ได้แล้วหนึ่งคันรถ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราก็จะ จบ คลิปเพียงเท่านี้นะคะ วันนี้ก็พาแม่ๆทุกๆท่านนะคะ มาดูป่าหญ้าของน้องช้างนะคะ นี่ค่ะก็ขึ้นกันแบบนี้เลยนะคะ หน้าฝน เพราะว่าช่วงนี้พัทยา ฝนตกทุกวันนะคะ ก็ไม่ค่อยจะมีหน้าแล้งนะคะ ปีนี้โชคดีหน่อยฝนมาเร็วนะคะ ก็หาหญ้ากันได้ง่ายหน่อยนะคะ ไปไม่ไกลปกติช่วงนี้ของทุกปีนะคะ ก็จะแล้ง แล้วก็ไม่มีฝนนะคะ ก็จะแล้งนานนะคะ นี่ปีนี้ฝนมาไวนะคะ ก็จะทำให้มีหญ้ามีอาหารให้น้องช้างของเราอุดมสมบูรณ์หน่อยนะคะ ไม่เหมือนกับแถวบ้านเรานะคะ นี่ก็เป็นอีกสาเหตุหนึ่งนะคะ ที่น้องๆช้างที่ ยังอยู่พัทยานะคะ ถึงแม้ว่าจะตกงานยังไงนะคะ ก็ยังอยู่ที่พัทยานะคะ เพราะว่า พัทยาฝนจะตกบ่อยกว่าแถวบ้านเรานะคะ ไม่ค่อยมี แล้งนะคะ ไม่ค่อยแล้งฝนก็จะมาไวด้วยนะคะ ก็ทำให้มีอาหารมีหญ้าอุดมสมบูรณ์นะคะ นี่ค่ะ หญ้าสวยมากๆเลยค่ะ ยิ่งปีนี้นะคะ ไม่แล้งเลยนะคะ แม่ๆจ๋าปีนี้ไม่แล้งเลยค่ะ ปีนี้ฝนมาไวมากๆนะคะ แล้วก็มาต่อเนื่องเลยนะคะ มาเกือบทุกวันนะคะ ช่วงนี้ ก็ทำให้มีหญ้ามีอาหารเยอะค่ะ หญ้าสวยมากๆเลยนะคะ ก็ไม่รู้ว่าเขาจะหวงหรือเปล่าไม่รู้นะคะ แต่ว่าเราก็ถางกันเข้ามานะคะ ด้านหน้าก็จะรกนะคะ พอถางเสร็จเข้ามาด้านในอุ้ยเหมือนเจอขุมทรัพย์เลยนะคะ นี่สวยมากๆเลยนะคะ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งของชาวช้างนะคะ ก็ดีใจมากๆเลยนะคะ เวลาเห็นหญ้าเห็นอาหารหาอาหารได้ง่าย ๆ อย่างนี้เราก็ดีใจมากๆเลยนะคะ ที่มีหญ้ามีอาหารหาได้ง่ายอย่างนี้นะคะ น้องช้างของเราก็ไม่อดด้วยนะคะนี่ หญ้าสวยมากค่ะ แล้วก็เข้าไปได้ถึงด้วยนะคะรถก็มา ได้ใกล้ด้วยนะคะ มาไม่ต้องแบกไกลนะคะนี่ โอ้ยสวยมากๆเลยอยากได้ไปสักสองรถเนาะก็กลัวว่าถ้าเราเอาไปกองไว้ทีเดียวนะคะ ก็จะทำให้ อับถ้าอับมากๆน้องช้างก็ไม่กินอีกนะคะ แม่ๆถ้าหญ้าไม่ ค่อยสดเท่าไหร่นะคะ เอาไว้นานๆก็จะเหลืองแล้วก็ไม่สด ช้างก็ไม่ค่อยกินนะคะ นี่ เดี๋ยวได้อีกกินอีกสัก3 ถึง 4 วันนะคะ เราก็จะมาตัดอีกรอบนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เราก็จะขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ พาแม่ๆผู้ใหญ่ใจดีเปลี่ยนบรรยากาศมาดู ป่าหญ้านะคะ ตัดหญ้ากันนะคะอู้ตรงนี้ก็มีรังนกขึ้นเต็มเลยนุ่น ธรรมชาติมากๆเลยนะคะ นี่ ค่ะสำหรับวันนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ก็สวัสดีแม่แม่ FC ผู้ใหญ่ใจดีทุกๆท่านด้วยนะคะ ก็นี่ก็เป็นส่วนหนึ่งนะคะ ก็เป็นค่าน้ำมันจากตะกร้าผลไม้นะคะ ของคุณแม่ FC ผู้ใหญ่ใจดีทุกๆท่านด้วยนะคะ ที่ทำให้เราได้มีน้ำมันนะคะ ได้การตัดหญ้าหาอาหารให้น้องช้างของเราด้วยนะคะ ก็ขอบพระคุณทุกๆท่านนะคะนี่ ค่ะยังไงก็ฝากคุณแม่ FC แล้วก็ผู้ใหญ่ใจดีนะคะ ช่วยติดตามเป็นกำลังใจนะคะ ให้คุณยายและน้องๆของเราด้วยนะคะ พังลำพูนฟ้าใส Channel นะคะ ช่วยติดตามเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดกระดิ่งให้เราด้วยนะคะ เพราะว่าเราก็มียอดผู้ติดตามน้อยนะคะ แค่เป็นช่องเล็กๆนะคะ ก็มีผู้ติดตามแค่ 300 กว่าท่านนะคะ ก็ฝากติดตามเป็นกำลังใจนะคะ เข้ามาดูน้องช้างของเราทั้ง 3 เชือกนะคะ เป็นกำลังใจให้พ่อควานแม่ควานด้วยนะคะ จะได้มีแรงสู้นะคะ หาอาหารให้น้องช้างของเรานะคะ เราก็จะสู้ไปด้วยกันนะคะ ก็สวัสดีค่ะ ขอบคุณแม่แม่ FC ผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ